การเมือง แต่ว่าช่วงนี้คุณผู้ชมฮะมาติดตามเรื่องของความคืบหน้าภารกิจพาพลายศักดิ์สุรินทร์นะกลับมารักษาตัวที่บ้าน โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้เดินทางออกจากศรีลังกาเรียบร้อยคาดว่าจะมาถึงไทยในช่วงบ่ายวันนี้ ตลอดการเดินทางเนี่ยจะอยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของควาญช้างนะครับ พาผู้ชมไปดูภาพระหว่างการขนย้ายนะนี่คือภาพที่เราเล่าให้ฟังเมื่อวานว่าเนี่ยในกรงที่เขาขนย้ายเนี่ยเขามีการติดตั้งกล้องวงจรปิดหรือว่า
ค่ะ
ซี ซี ที วี ไว้จะได้เห็นภาพการเคลื่อนย้ายของพลายศักดิ์สุรินทร์ตลอดการเดินทาง ภาพระหว่างการเดินทางออกจากศรีลังกามาไทย
อืม
ตลอดการเดินทางเจ้าหน้าที่จะสามารถสังเกตติดตามพฤติกรรมของพลายศักดิ์สุรินทร์ได้จากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ในกรงตลอดเวลาสำหรับการเคลื่อนย้ายพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเริ่มตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณสี่ทุ่มนะก็เคลื่อนย้ายจากสวนสัตว์เดฮิวาลาเนี่ยไปยังท่าอากาศยานนานาชาติบันดารานายาเกกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกา ใช้เวลาเคลื่อนย้ายเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับพอมาถึงสนามบินจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนในการนำพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยขึ้นเครื่องเนี่ยโดยใช้เครื่องบินแบบขนส่งที่เรียกว่าอินยูชิน อิล เจ็ดหก แล้วก็เดินทางออกจากศรีลังกาเนี่ยเมื่อเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งตามเวลาท้องถิ่น คาดว่าจะถึงท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ของประเทศไทยเนี่ยประมาณบ่ายสองสิบสองนาทีตามเวลาของประเทศไทย ภาพรวมตลอดการเดินทางเนี่ยเขาบอกว่าพลายศักดิ์สุรินทร์มีอาการนิ่งสงบนะก็คือตั้งแต่ขนย้ายจากสวนสัตว์มาจนถึงสนามบินเนี่ยนิ่งสงบแล้วก็ระหว่างการเดินทางถ้าได้ดูจากกล้องวงจรปิดต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาซึมนอกจากนี้ควานช้างเจ้าหน้าที่ก็จะเตรียมนะครับต้นกล้วยอ้อยฟักทองหั่นสับเป็นชิ้นเล็กๆสำหรับป้อนตอนที่อยู่บนเครื่องบินแต่จะให้ปริมาณไม่มากเนื่องจากหากเกิดเหตุฉุกเฉินมีความจำเป็นต้องให้ยาซึมจะได้อยู่ในสภาพที่สามารถรับยาซึมได้รวมทั้งเนี่ยเขามีการติดตั้งสายพยุงช้างที่ช่วยให้สามารถยืนได้นานขึ้น ท่านี้ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณวราวุฒิศิลปอาชาจะเดินทางไปรอรับพลายศักดิ์สุรินทร์ที่สนามบินเชียงใหม่เนี่ยจากนั้นจะส่งตัวไปรับการรักษาที่สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ที่จังหวัดลำปางเพื่อดูแลรักษาอาการป่วยต่างๆให้หายดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าหากว่ามาถึงแล้วเนี่ยพลายศักดิ์สุรินทร์เองก็จะเข้าไปอยู่ที่สถาบันคชบาลแห่งชาติไปในพื้นที่แรกรับก่อนแล้วหลังจากนี้ก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละค่ะมาดูแลอาการเฝ้าสังเกตอาการเฝ้าระวังเป็นเวลาอย่างน้อยสามสิบวันต่อไปด้วยค่ะ
ครับ อืม